เจนนี่ BLACKPINK โผล่ทักวูดดี้หลังโชว์ลิซ่าถึงกับลั่นจะเป็นลม กลายเป็นตำนานกลางกรุงปารีส เมื่อเซเลบจากทั่วโลกต่างเดินทางเข้ามาร่วมชมคาบาเรต์โชว์ของลิซ่า BLACKPINK กันอย่างเนืองแน่น ซึ่งในนั้นก็ไม่พ้นซุปตาร์เมืองไทยอย่างวูดดี้ที่หลังจากชมโชว์เสร็จ เจ้าตัวก็ได้ออกมาเปิดเผยโมเมนต์แห่งความประทับใจมากมาย โดยเฉพาะเมื่อมีโอกาสได้เจอเจนนี่ BLACKPINK เข้ามาทักทายจนพิธีกรหนุ่มถึงกับเก็บทรงไม่อยู่ โดยวูดดี้ได้เปิดเผยความรู้สึกดังกล่าวผ่าน ไอ จี Woody Talk ระบุว่าวอดอจุดได้มีโอกาสนั่งดูโชว์จากที่นั่งหลังสุด มาดูกับแฟน น้องๆ และคุณแม่เดินเข้ามาเห็นแฟนๆ ลิซ่าจากทั่วโลกที่เดินทางมาให้กำลังใจลิสก็ชื่นใจแทนน้อง สัมผัสได้ถึงพลังแห่งความตื่นเต้นของทั้งโรงการแสดงมีอยู่ตอนหนึ่ง ลิซ่ามองลงไปที่คนดูแล้วเห็นใครไม่รู้ดูตกใจ แต่ยิ้มดีใจว่าเธอมา วูดดี้ไม่รู้ว่าเป็นใครในตอนนั้น แต่มารู้ตอนหลังที่หลังเวที ตอนเธอนั้นเดินเข้ามา shake hand แล้วพูดว่า I'm เจนนี่ ตูจะเป็นลม ซึ่งหลังเหล่าแฟนๆ ได้อ่านข้อความดังกล่าว ต่างก็เข้ามาคอมเมนต์อิจฉาตาร้อน รวมถึงบอกว่าอยากไปชมโชว์ของลิซ่ามากๆ แต่ได้ฟังจากที่หนุ่มวูดดี้เล่าก็สนุกมากๆแล้ว